อ่ะโอเคครับ ห้องสามนะก็มาดูนะครับ ก็มันจะมีเรื่องอะไรบ้างอ่าลองดูนะครับ มาดูนะครับ อ่าจงเติมช่องว่างต่อไปนี้ให้สมบูรณ์นะครับเราดูในเรื่องของอ่าพีระมิด จาก ในแถวที่หนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องของรูปสามเหลี่ยมนะครับสังเกตนะครับ เขาบอกว่ารูปร่างของฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับฐานยาวสูงสูงที่นี้แสดงว่าสามเหลี่ยมลูกนี้น่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเพราะว่าเขาบอกแค่ความยาวกับความสูง เน้นนะครับยาวกับสูงที่นี้เฉพาะแค่ เป็นเรื่องของฐานแต่สูงที่นี้ของรูปทรงจะเป็นสูงตรงดังนั้นคำว่าสูงกับสูงตรงคนละความหมายกันนะครับอันดับแรกอาจารย์ก็ต้องมาลองดูนะครับลองวาดรูปประกอบนะ จะดูนะครับรูปรูปสามพีระมิดฐานสามเหลี่ยม มุมฉากนะครับ อ่าเขาบอกว่ายาวแปดอ่าให้ด้านนี้เป็นแปดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น สิบ แสดงว่า ด้านนี้เป็นด้านที่เป็นทำมุมเป็นมุมฉากแต่มันอยู่เอียงๆกันนะครับ สูงตรง สูงตรงที่นี้นะครับ คือด้านสูงที่นี้คือสิบสอง เขาถามว่า ปริมาตรของพีระมิดนี้เท่าไหร่เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการหาให้หานะครับ มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับพื้นที่ ฐาน คูณกับสูง ซึ่งในที่นี้นะครับ ฐานของเรา เป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นพื้นที่ฐานของเราก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความ ยาวของฐานนะครับ คูณกับสูง ก็คือสิบ อ่าคราวนี้คราวนี้ในสูตรเนี่ยสูงที่นี้ไม่ใช่สูงสิบนะครับคือสูงตรงเน้นนะเน้นนะครับสูงนี้คือสูงตรงของพีระมิด ซึ่งที่นี้ก็คือ สิบสอง แล้วมาคูณกับเศษหนึ่งส่วนสามอ่ะเรามาลองคิดนะครับคำตอบได้ออกมาก็คือ ดูนะครับ อ่าได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบ เราก็ไปใส่ว่าปริมาตรของพีระมิดนี้คือหนึ่งร้อยหกสิบ แต่พอมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองสิ่งที่เขาต้องการให้หาคืออะไรครับคือได้ความยาวของ ฐาน ไม่ใช่ปริมาตรละ ดังนั้นเราจึงวาดรูป ส่วนประกอบนะครับออกมาอีกรูปหนึ่ง นะ สังเกตนะครับด้านยาวคืออะไรอ่ะเราบอกว่าด้านยาวนี้คือ x สูงของฐานคือ สิบห้า สูงตรงคือ ยี่สิบ ในโจทย์ข้อนี้เขาให้ปริมาตรมาแล้วคือ หนึ่งพันสองร้อย นะ สิ่งที่เราต้องการหาจากที่เราดูนี้ เราวิเคราะห์โจทย์ก่อน นะครับ ต้องการหาอะไรต้องการหา x ซึ่ง x คือความยาวของ ความยาวของฐาน นะครับ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง โจทย์กำหนดเนื้อมาหนึ่งก็คือ เป็นความสูงของ ฐานซึ่งก็คือสิบห้า ให้สูงตรง มาก็คือ ยี่สิบ ให้ ปริมาตรมาคือ หนึ่งพันสองร้อย หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าสิ่งที่เราต้องวางแผนในการคิดก็คือ เราต้องใช้อะไรบ้างจากความสัมพันธ์คือปริมาตรมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณ พื้นที่ ฐาน คูณกับ สูงตรง ดังนั้น ปริมาตรให้มาแล้วคือ หนึ่งพันสองร้อย เราก็มาแทนค่าในสมการ พื้นที่ฐานเกิดจากอะไร เกิดจากอะไรครับ ในวงเล็บนะครับ เกิดจาก เป็นรูปฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ x เนี่ยอันนี้อาจารย์ไม่ใส่คูณเข้าไปนะครับแล้วก็ เป็นการเขียนติดเลย x คูณกับ เท่าไหร่ครับ สูงของฐานคือสิบห้าสูงตรงก็คือยี่สิบดังนั้นอ่าเราแก้สมการ x มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย คูณกับ อ่าใส่จุดนะครับดอทนะ คูณสามคูณกับสอง หารด้วย สิบห้าคูณกับยี่สิบอ่ะตัดนะครับสามตัดสิบห้าได้ห้า ห้าคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อย ตัดกันทั้งหมดอีกดังนั้น x คือยี่สิบสี่ เมื่อ x เป็นยี่สิบสี่แล้วเวลาเราเขียนนะครับถึงแม้เราได้ตัวแปรนะ x คือยี่สิบสี่เราก็ต้องมาสรุปตอนสุดท้ายทีหนึ่งว่า x ก็คือความยาวของฐานคือ ยาวเท่ากับ ยี่สิบสี่แล้วมาใส่ใน สิ่งที่เราต้องการหา อาจารย์อาจจะเขียนละเอียดนะครับเพราะว่าเหตุผลคือบางคนมักจะเขียนเนี่ย x คือคำตอบบางทีก็อาจจะถามว่า ในโจทย์สมการในโจทย์ปัญหาเนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นอย่างอื่นได้ไม่ใช่หา x อย่างเดียวอาจจะหา x บวกสอง x บวกสามอย่าเพิ่งตอบว่า x คือคำตอบ x เป็นแค่การแก้สมการ แก้สมการ แล้วเราจึงไปตอบ ตามที่โจทย์ต้องการ นะครับระวังนะครับบางคนแก้สมการนึกว่าจบแล้วจริงๆไม่ใช่ต้องไปถามก่อนว่าโจทย์เขาทำการถามอะไรกันแน่นะ โอเค ส่วนอีกสองข้อนี้คือเราก็ไปทำนะครับอยู่ในแบบฝึกหัดนะครับ ที่ให้ทำในวันนี้ มาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ หน้าต่อไปนะ ในโจทย์นี้ นะครับเวลาเราดู อันดับแรก โจทย์ให้อะไรมา เรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรอ่ะต้องถามตัวเองก่อนทุกครั้งนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของ เรื่องของพีระมิด และพีระมิดนี้เป็นพีระมิดอะไรด้วย ฐาน สี่เหลี่ยมจัตุรัส นะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ กำหนดอะไรมาบ้าง ให้มาคือให้มาคือ ความยาวรอบฐานคือแปดสิบแปดอ่ะนี่โจทย์กำหนดให้คือ ความยาว รอบ ฐาน ก็คือแปดสิบแปดเมตร ให้อะไรมาอีก ให้ความสูงสูงที่นี้คือสูงตรงของพีระมิด คือสิบห้าเมตร อันนี้คือกำหนดมาอาจารย์เขียนข้างหลังนะครับนี่คือกำหนดมา และโจทย์ถามอะไร โจทย์ต้องการอะไร หรือโจทย์ต้องการอะไร ดูนะครับโจทย์ต้องการอะไรครับต้องการหา ปริมาตร ของพีระมิด คราวนี้จากความยาวรอบฐานคือแปดสิบแปดเมตรเนี่ย เราสังเกต เนื่องจากว่าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมีความยาว รอบฐาน เป็นแปดสิบแปดเมตร คราวนี้เราลองวาดรูปประกอบ ครับ วาดรูปประกอบ อ่าลองวาดรูปประกอบนะครับ วาดรูปประกอบเนี่ย ตรงวาดรูปประกอบนี้เราลองสังเกตนะครับว่า ความยาวรอบฐานเนี่ยคือมันรอบทั้งหมดเนี่ยคือแปดสิบแปด ถ้าเราบอกว่าให้ x ก็คือความยาวด้าน แต่ละด้านนะครับ แต่ละด้านเนี่ยคือ x เราจะได้ว่า สี่ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับแปดสิบแปด ดังนั้น เราจะได้ว่า x เดียวก็คือยี่สิบสองหน่วยเป็นเมตร x คืออะไร x ก็คือความยาวด้าน ก็คือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสองเมตร ดังนั้น ปริมาตรที่เราจะหา ซึ่งมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับพื้นที่ ของฐาน คูณกับ พื้นที่ฐานนะครับพื้นที่ฐานคูณกับสูงตรง จึงกลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับ ฐานที่นี้คือพื้นที่ฐานคือเท่าไหร่ครับ พื้นที่ฐาน ก็คือ x กำลังสอง นะครับนี่คือนะในที่นี้นะครับคือ x กำลังสอง และคูณกับสูงตรงคือสิบห้า ก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับ ยี่สิบสองกำลังสองคูณกับสิบห้า ดังนั้นจากที่เราได้มาสมการเป็นแบบนี้เราก็จะได้เป็น ห้าคูณกับยี่สิบสองกำลังสอง ก็คือห้าคูณกับยี่สิบสองคูณยี่สิบสองออกมากลายเป็น ไปคิดเลขมานะครับก็กลายเป็นอาอาจารย์ให้เฉลยไว้เลยนะครับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ หน่วยเป็น ลูกบาศก์เมตรหรือเมตรกำลังสามหรือบางคนก็เขียนเป็นลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ประเด็นสำคัญของเราคือ ในการหาทุกครั้งนะครับ สิ่งที่เราต้องย้ำทุกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องของพีระมิด ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองโจทย์กำหนดอะไรมา สาม โจทย์ต้องการหาอะไรบ้าง สี่เราก็เลยมาวางแผนนะครับอันนี้คือมาวางแผนหลังจากนั้นเราได้คำตอบออกมาปุ๊บเราก็มา ตอบตามสิ่งที่เขาโจทย์ต้องการให้เราหาคือเราก็สรุปมาว่า นะครับอันนี้โจทย์ ต้องการหาก็คือปริมาตรมีค่าเท่ากับ สองพันสี่ร้อย ยี่สิบ ลูกบาศก์ อ่า ลูกบาศก์เมตรอันนี้อาจารย์เขียนรูปนี้นะครับเป็นเมตรนะ ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง อันนี้คือข้อที่สอง ส่วน ยกตัวอย่างต่อไปนะครับในข้อที่สาม ในรูปนี้ สังเกตว่า เป็นรูปพีระมิด พีระมิดนี้เราเห็นด้านด้านด้านหน้าด้านข้างอย่างเดียวเนี่ย ในโจทย์นี้สิ่งที่เรามีปัญหาเรื่องของโจทย์ปัญหาคืออะไร โจทย์ปัญหาคือ เราไม่ได้ อ่านโจทย์ดีๆหรือวิเคราะห์โจทย์ในโจทย์นี้เขาบอกว่าในรูปนี้ที่เขียนกันมาไม่หมดนะครับ ก็จะเขียนบอกว่าโจทย์รูปนี้นะครับเขาบอกว่า มี ความสูงอยู่อ่าเดี๋ยวอาจารย์โทษทีนะครับเดี๋ยวขอขอแก้ไขโจทย์นิดนึงเพราะว่า ในข้อนี้เนี่ย ถ้าโจทย์ไม่ครบมันจะไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวขอแก้ไข โจทย์นิดนึง แบบนี้นะเห็นหมดเลยทุกคนเห็นปุ๊บอ๋อ อ่ะดูนะครับ ดูนะครับเห็นนะ ในโจทย์ข้อนี้เราลองอ่านโจทย์นะครับ การอ่านโจทย์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ถามก็คืออะไรบ้าง ก็ต้องดูอะไรบ้างหนึ่งก็คือโจทย์กำหนดอะไรมาเขากำหนดอะไรมาบ้าง หนึ่งก็คือโจทย์ว่าเป็นเรื่องของพีระมิดอ่าเห็นแล้วนะครับเป็นพีระมิด พีระมิดฐานอะไรสำคัญนะครับ ในเราอ่านโจทย์ไปปุ๊บเขาบอกว่า เป็นโจทย์เรื่องของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ารู้แล้วนะครับฐานสี่เหลี่ยม จัตุรัส กำหนดอะไรมาบ้างเขาบอกมาว่าหนึ่งก็คือมีคำว่า height height ที่นี้ก็คือสูงแต่เป็นสูงตรงของพีระมิด ซึ่งก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เมตร อันที่สอง ให้อะไรมาอีกให้ปริมาตร หัวลุ่มก็คือ เป็นปริมาตรของพีระมิดก็คือ สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย หน่วยเป็นคิวบิกเมตรคิวบิกเมตรภาษาของเราก็คือ ลูกบาศก์เมตรนั่นเองหรือเราไม่เขียนเมตรกำลังสามนะครับเราจะเขียน ถ้าใส่อย่างเงี้ยเราจะเขียนว่าเป็นรอบอจุด ลูกบาศก์เมตร สิ่งที่เขาต้องการให้หาคืออะไร โจทย์ต้องการหา หาอะไรครับ หาความยาวด้าน หรือความยาวฐาน เขาต้องการหาว่าหาอะไรครับความ ยาวของฐาน พีระมิด ดังนั้น ถ้าโจทย์ต้องการหาความยาวฐานพีระมิด เราก็ต้องมาดูแล้วว่า ในรูปนี้เนี่ยในเมื่อฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ค่อยๆเขียนนะครับค่อยๆคิดก่อน เอ๊ะจากรูปนี้นะครับสิ่งที่เรารู้เรารู้จากอะไรก่อนเรารู้ว่า ปริมาตรมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม คูณกับพื้นที่ฐานคูณกับสูง โดยที่ B ตัวเนี้ยก็คือ พื้นที่ของฐาน สูงให้มาหรือยังให้มาแล้วปริมาตรให้มาแล้วพื้นที่ฐาน อ่ะเราก็มาลองแทนนะครับจากปริมาตรคือ สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม คูณพื้นที่ฐานซึ่งเท่าไหร่ยังไม่รู้แต่สูงตรงอ่ะรู้แล้วคือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้นพื้นที่ฐานคือ สองสองหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์ หารด้วยเท่าไหร่ครับหารด้วยสามคูณกับหนึ่ง อ่าหารด้วยสามไม่ใช่นะครับต้องเอาสามไปคูณ หารด้วยร้อยสี่สิบสี่ อ่ะได้ออกมาเท่าไหร่ เอาละเราก็ต้องคำนวณละ คราวนี้ในการคำนวณเนี่ยบางคนก็บอกอาจารย์ถ้าอะไรโจทย์อย่างเงี้ยโจทย์มันเยอะอย่างเงี้ยเราใช้เครื่องคิดเลขช่วยได้ไหมได้ออกมาได้เท่าไหร่ครับ ได้ออกมาเป็น สี่หมื่น หกพันสองร้อยยี่สิบห้า เราได้ออกมาแค่เป็นพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานอย่างเดียวเนี่ย สี่หมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับได้มาแล้วแค่ส่วนหนึ่งแต่เราตอบได้เลยไหมไม่ได้เพราะเขาต้องการหาความยาวฐานของพีระมิด เราจึงต้องมาหาต่อว่าจากพื้นที่ฐานเนี่ยเนื่องจากว่า พื้นที่ฐาน เป็นสี่เหลี่ยมฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเราหาอย่างนี้นะครับนี่คือฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราบอกว่าให้ x x x อ่ะและ x คือใคร x คือ ความ
อาจารย์คะ
ว่าไงครับ
ขออนุญาตขออนุญาตนะคะเอ่อมีคนบอกว่าเอ่อปีรัชยาเข้ามีตไม่ได้อะค่ะ
อ้าว เข้าไม่ได้เพราะเหตุผลคือ ไม่ได้เป็นสมาชิก
ไม่ แน่ใจเหมือนกัน
ต้องต้องให้เขาเข้ามาจาก ใน อีเมลของ เอ็น ยู อาจารย์ล็อก
อืม
ว่าเป็นอีเมลของ เอ็น ยู ถ้าเป็นอีเมลของ เอ็น ยู จะเข้าได้แต่ถ้าเข้ามาจากข้างนอกของ Gmail ปกติจะเข้าไม่ได้ เพราะอาจารย์เชิญเข้ามาจากอ่า เชิญเข้ามาในอีเมลนะครับบอกเพื่อนเลย
ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูบอกเพื่อนให้ได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ x เป็นอะไรครับ x เป็นความยาวของ ความยาวของฐานด้าน ฐาน เราสังเกตนะครับจากเมื่อกี้นี้ b จะมีค่าเท่าไหร่ความยาวฐานก็จะพื้นที่ฐานก็จะเป็น x กำลังสอง ซึ่งก็คือ สี่หมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า ดังนั้น เราได้ x ก็คือถอดรูทของ สี่หมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า ได้คำตอบออกมาคือ สองร้อยสิบห้า x ก็คือ สองร้อยสิบห้า เราจึงได้แล้วว่าความยาวฐานที่เขามาหามาว่าไอ้ side side length ตัวนี้นะครับ คือเท่าไหร่ ก็คือ สองร้อยสิบห้า หน่วยเป็น เมตรนั่นเอง สังเกตนะครับสรุป สิ่งที่เราต้องหาคืออะไรบ้าง เราดูนะครับโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง กำหนดความสูง มาสูงของฐาน ให้ปริมาตรมา โจทย์ต้องการหาความยาวฐานของพีระมิด สิ่งที่เรารู้ก็คือเรารู้ว่าปริมาตรมีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูง เราจึงได้ว่า เราจึงได้ว่าอะไรครับเราจึงได้ว่าพื้นที่ฐานเนี่ย จากการแก้สมการเราจึงแก้สมการมาว่าเป็น สี่หมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า ได้เป็นแค่พื้นที่ฐานแต่เราตอบได้ไหมยังตอบไม่ได้เพราะเขาถามความยาวฐาน เราจึงมาหาความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่า พื้นที่ฐานมีค่าเท่ากับ ความยาวฐานกำลังสอง จึงสรุปได้ว่าฐานยาวสองร้อยสิบห้าเมตร แค่โจทย์เพียงแค่นี้เราต้องวิเคราะห์หลายขั้นตอน ดังนั้นในการแก้โจทย์ปัญหาเป็นจึงเป็นสิ่งที่พวกเราไม่ชอบมากที่สุดแต่พวกเราต้องเจอและเราก็ต้องค่อยๆวิเคราะห์ นะครับ นะ นะอันนี้ น่าจะจบละมีสามข้อนะครับนี่คืออาจารย์ยกตัวอย่างสามข้อแต่โจทย์ปัญหาที่เราให้ทำนะครับในโจทย์เนี่ยจะมีหลายข้อค่อยๆคิดค่อยๆเขียนนะครับ อาจารย์ไม่อยากให้พวกเราแบบนั่งแบบอาจารย์อาจารย์ต้องการแค่คำตอบเท่านั้นใช่ไหมไม่ใช่นะครับอยากให้พวกเราทดและค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆเขียนนะครับ เวลาเราไปเจอโจทย์ปัญหาอย่างอื่นในวิชาฟิสิกส์หรือวิชาเคมีเราจะค่อยๆทำจะได้ทำได้นะครับ